เวลาที่ดูเรื่องภาษีเนี่ยมันต้องตอบหลายโจทย์ถูกไหมครับอันที่1คือตอบเรื่องความเพียงพอของรายได้ถูกไหมครับรัฐบาลเก็บภาษีก็เพราะต้องการหาเงินนี่แหละอันที่2เนี่ยต้องดูเรื่องว่าแล้วมันส่งเสริมการเติบโตไหมมันยกระดับการแข่งขันของประเทศได้หรือเปล่าถูกไหมครับอันที่3ก็คือแล้วมันช่วยความเหลื่อมล้ำไหมมันช่วยกระจายรายได้อย่างเป็นธรรมมากขึ้นหรือเปล่าภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาถ้าลดลงมาจาก35เป็น15เนี่ยผมคิดว่าก็จะมีผลกระทบต่อเรื่องความเหลื่อมล้ำมากพอสมควร คือเรามี คนที่จ่ายภาษีเงินได้เนี่ยแค่ 10% ของ labor force ถูกไหมครับแล้วยิ่งถ้าเราดูลึกลงไปอีกใน4ล้านคนตัวเนี้ยเราจะเห็นว่า 80% ของเม็ดเงินที่เราเก็บได้ตัวเนี้ยมาจากคนที่มีรายได้หลักจาก 40 วงเล็บ 1 วงเล็บ 2 ก็คือมนุษย์เงินเดือนนั่นเองถามว่ามนุษย์เงินเดือนพวกนี้จ่ายภาษีเกินสัดส่วนที่ควรจะเป็นหรือเปล่าถ้าเราไปดูรายได้ครัวเรือนประชาชาติของสภาพัฒน์นะครับเราจะเห็นว่า labor income เนี่ยมันอยู่แค่ประมาณ 50% แปลมนุษย์เงินเดือนเนี่ยจ่ายภาษีเกินกว่าสัดส่วนที่เขาควรจะต้องจ่ายเนี่ยมากกว่าอย่างมีนัยสำคัญดังนั้นเนี่ยแปลว่าภาษีของเรากระจุกตัวค่อนข้างมากนะครับแล้วก็มนุษย์เงินเดือนเนี่ยแบกรับภาษีมากเกินไป รายได้ของเราเนี่ยปีนึงอยู่ที่ประมาณ 15% ต่อ GDP นะครับ ถ้าเทียบกับประเทศที่มีระดับการพัฒนาใกล้เคียงกัน upper middle income country เนี่ยของเขาจะอยู่ที่เฉลี่ยประมาณ 18% นะครับของเราก็ต่ำกว่าเขาค่อนข้างเยอะ นะครับแล้วยิ่งถ้าเรามองย้อนหลังไปสักทศวรรษที่ผ่านมาเนี่ยเมื่อสักปี 2013 นะครับรายได้ของเราอยู่ที่ประมาณ 17-18% ต่อ GDP ที่น่าเป็นห่วงก็คือว่าแนวโน้มเนี่ยมันลดลงเรื่อยๆตั้งแต่ก่อนโควิดถ้า ให้เห็นภาพมากขึ้นเนี่ยตอนนี้นะครับรายได้ของเราเนี่ยครอบคลุมเฉพาะรายจ่ายประจำแล้วก็รายจ่ายที่เกี่ยวกับการชำระหนี้เท่านั้นนะครับเราไม่สามารถ cover รายจ่ายเกี่ยวกับการลงทุนได้เลยนะครับนี่เป็นเหตุผลที่ทำไมในแต่ละปีเนี่ยเราถึงเห็นการขาดดุลที่ขนาดค่อนข้างใหญ่ 3-4% ต่อ GDP ครับถ้าเราพยายามทำความเข้าใจว่าแล้วทำไมปัจจัยอะไรที่มันทำให้รายได้ของเราเนี่ยมัน เก็บได้ไม่เยอะแล้วมันก็มีแนวโน้มลดลงนะครับผมคิดว่ามันมาจาก3ด้านหลักๆด้วยกันนะครับด้านแรกเนี่ยคือเรื่องของเศรษฐกิจนอกระบบ เราทราบอยู่แล้วว่า informal economy เนี่ยขนาดมันค่อนข้างใหญ่สำหรับเมืองไทยนะครับเราอาจจะคุ้นเคยตัวเลขที่ว่าเรามีผู้เสียภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาเนี่ย4ล้านคน นะครับคิดเป็นแค่ 10% ของ labor force ของเราปัจจัยที่2คือเรื่องของเรียกว่า policy gap นะครับเป็นการที่เราเก็บภาษีไม่ได้เนี่ยเนื่องจากนโยบายของเราเองนะครับเราอาจจะให้ความสำคัญกับกิจกรรมทางเศรษฐกิจใดเศรษฐกิจหนึ่งมากเป็นพิเศษถ้าเราย้อนกลับไปสัก30 ปีนะครับเราพยายามดู การเปลี่ยนแปลงโครงสร้างภาษีสำคัญนะครับใน 30 ปีนี้นะครับเราแทบไม่เห็นการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างภาษีใดเลยนะครับที่เป็นการเพิ่มภาษีนะครับแทบทั้งหมดเนี่ยเป็นการ ลดภาระภาษีนะครับมีแค่การถ้าย้อนกลับไป 30 ปีเนี่ยมีแค่ tax reform ตัวเดียวที่เป็นการเพิ่มภาษีนั่นก็คือการที่เรา introduce ภาษีมูลค่าเพิ่ม ปี 92 นะครับสมัยนายกอานันท์นะครับนอกนั้นเนี่ยเป็นการลดภาษีแทบทั้งหมด นะครับเพื่อให้เห็นภาพนะครับเราลองดูช่วงนี้ก็ อาจจะเรียกได้ว่าเป็นช่วงที่ต้องเริ่มกรอกภาษีละใช่ไหมครับเราลองดูแบบฟอร์มภกด90นะครับถ้าผมย้อนไปสัก15 ปี 2005 นะครับเราจะเห็นว่าไอ้ section ที่มันเกี่ยวกับการลดหย่อนเนี่ยเมื่อก่อนมันแค่ครึ่งหน้าครับ ปัจจุบันเนี่ยเต็มหน้าแล้วนะครับก็สะท้อนอันหนึ่งว่าเฮ้ยมันมีเรื่องของมาตรการลดหย่อนภาษีแล้วก็ policy gap พวกนี้มากขึ้นเรื่อยๆ นะครับนอกจากตัว personal income tax แล้วถ้าเราไปดูฝั่งนิติบุคคล นะครับก็มี policy gap เยอะเหมือนกันผมยกตัวอย่างเช่นเราลดภาษีเงินได้นิติบุคคลใช่ไหมครับจาก 30% เป็น 20% ช่วงปี 2012-2013 นะครับหลังจากนั้นเนี่ยเราเห็นชัดเจนเลยว่ารายได้ภาษีเงินได้นิติบุคคลของรัฐเนี่ยลดลง 1% ต่อ GDP ครับอีกปัจจัยที่3เนี่ยก็คือว่าเราเนี่ยไม่ได้พึ่งพา ฐานภาษีทรัพย์สินมากเท่าที่ควรนะครับเรื่องของภาษีมรดกเราก็เก็บได้น้อยมากใช่ไหมครับปีหนึ่งเป็นหลักร้อยล้านซึ่งเข้าใจได้เพราะภาษีมรดกเนี่ยมันมีเรื่องของการวางแผนภาษีเยอะมากนะครับแล้วก็รัฐบาลทั่วโลกเนี่ยมีปัญหาหมดมันเป็นแค่สัญลักษณ์ของการ อะไรเอาจริงกับความเหลื่อมล้ำแค่นั้นเองแต่มันคงหวังพึ่งพารายได้ไม่ได้ภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างนะครับเราเก็บได้แต่ละปีเนี่ยแค่ 30,000 ถึง 40,000 ล้านนะครับซึ่งเรียกว่าน้อยมากแค่ประมาณอาจจะเซ 2% ของรายได้สุทธิของรัฐบาล นะครับซึ่งตัวนี้ก็เป็นปัญหาเรื่องของการออกแบบทั้งในเรื่องของอัตราภาษีนะครับที่ค่อนข้างต่ำนะครับแล้วก็การประเมินมูลค่าทรัพย์สินต่างๆซึ่งของเราเนี่ยประเมินทุก4ปีมันก็อาจจะไม่ catch up กับมูลค่าที่แท้จริงนะครับในต่างประเทศเนี่ยเขาก็บางประเทศเช่นอเมริกาเนี่ยประเมินทุกปีเพื่อให้มันสอดคล้องกับราคาตลาด
ที่อาจารย์บอกว่าโอเค labor force ของเรามีประมาณ 40 ล้านคนใช่ไหมคะแต่ว่าเราเหมือนจ่ายภาษีจริงๆแค่ประมาณ
ใช่ครับ
4 ล้านคนอันนี้หนูเข้าใจถูกต้องนะคะอาจารย์
ครับ ถูกครับถูกครับ
อาจารย์ว่าสัดส่วนตรงนี้ค่ะมันน่ากังวลไหมแล้วแบบถ้าเทียบกับประเทศ tier เดียวกันเหมือนเดิมเนี่ยมันเป็นยังไงคะอาจารย์
ครับ น่ากังวลครับคือเรามี คนที่จ่ายภาษีเงินได้เนี่ยแค่ 10% ของ labor force ถูกไหมครับ แล้วยิ่งถ้าเราดูลึกลงไปอีกใน 4 ล้านคนตัวนี้นะครับ เราจะเห็นว่า 80% ของเม็ดเงินที่เราเก็บได้ตัวนี้มาจาก คนที่มีรายได้หลักจาก 40วงเล็บ1วงเล็บ2 ก็คือมนุษย์เงินเดือนนั่นเอง นะครับ ถามว่ามนุษย์เงินเดือนพวกนี้จ่ายภาษีเกิน สัดส่วนที่ควรจะเป็นหรือเปล่า ถ้าเราไปดูรายได้ครัวเรือนประชาชาติของสภาพัฒน์นะครับ เราจะเห็นว่า labor income เนี่ยมันอยู่แค่ประมาณ 50% นะครับแปลมนุษย์เงินเดือนเนี่ยจ่ายภาษีเกินกว่าสัดส่วนที่เขาควรจะต้องจ่ายเนี่ยมากขึ้นอย่างชัดเจนนะครับ มากกว่าอย่างมีนัยยะสำคัญนะครับ ดังนั้นเนี่ยแปลว่าภาษีของเรากระจุกตัวค่อนข้างมากนะครับ แล้วก็มนุษย์เงินเดือนเนี่ยแบกรับภาระภาษีมากเกินไป เวลาดูว่าภาระภาษีเป็นยังไงใช่ไหมครับ ปกติเราจะดูตัวที่เรียกว่า effective tax rate ก็คือเราเอาภาระภาษีที่เขาจ่ายในแต่ละปีเนี่ยมาหารด้วยรายได้ของเขานะครับ effective tax rate ของผู้เสียภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาของไทยเนี่ยเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 4.7% นะครับประมาณ 5% นะครับตีง่ายๆ แล้วถ้าเกิดเราไล่จากรายได้ต่ำสุดไปสูงสุดนะครับเรียกเป็น quintile นะครับ quintile คือ 20% นะครับก็จะเห็นว่าไอ้ quintile ตัวนี้ก็จะไล่ขึ้นไปจากประมาณ 2-3% ของครัวเรือนของผู้เสียภาษีในกลุ่ม bottom 20% นะครับไปถึงกลุ่ม top quintile เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 11% นะครับจะเห็นว่าตัว effective tax rate ที่จ่ายเนี่ยมันก็ต่างจากภาษีขั้นบันไดมากพอสมควรใช่ไหมครับนึกภาพว่า ขั้นบันไดของเราเนี่ยมันไล่จาก 5% ถึง 35% ใช่ไหมครับตัวนี้ก็จะเห็นว่า effective tax rate เฉลี่ยของกลุ่มบนสุดเนี่ยมันแค่ 11 ก็อาจจะสะท้อนว่ามันก็มีเรื่องของ ลดหย่อนเรื่องของ policy gap มากพอสมควร
อาจารย์คะอย่างนี้หนูพอจะคิดแทนรัฐบาลได้ไหมคะว่าเหตุผลของเขาที่ให้ลดหย่อนเยอะเนี่ยก็เป็นเพราะว่าโอ๊ยเศรษฐกิจไม่ดีเราก็เลยต้องใช้มาตรการภาษีมาตรการการคลังเนี่ยช่วยประชาชนหรือมันเป็นเพราะเหตุผลนี้หรือเปล่าคะว่าเศรษฐกิจไม่ดี
ครับ ครับ มองอย่างนี้ครับว่าการลดภาษีเนี่ยก็เป็นวิธีหนึ่งในการช่วยเศรษฐกิจถูกไหมครับเราก็เรียกว่ารัฐบาลอยากจะทำการกระตุ้นเศรษฐกิจในช่วงที่เศรษฐกิจไม่ดีนะครับปัญหาของเราก็คือว่ารัฐบาลเนี่ยเวลาเศรษฐกิจที่กลับมาดีแล้วรัฐบาลไม่ค่อยดำเนินนโยบายการคลังแบบเกินดุลเท่าไหร่ นะครับจริงๆถ้ามองย้อนอาจจะต้องดูแบบเป็น track record ของนโยบายการคลังของประเทศนะครับถ้าย้อนไป 20 ปีเนี่ยตัวเลขที่สอดคล้องกับเรื่องภาษีเนี่ยก็คือว่าเราขาดดุลการคลังแทบทุกปี ถูกไหมครับซึ่งไอ้ตัวนั้นมันก็สะท้อนนโยบายการคลังที่เราเห็นนี่แหละในฝั่งภาษีเราก็เห็นเลยว่า การปรับโครงสร้างแทบทั้งหมดเนี่ยไม่ค่อยมีใครกล้าขึ้นภาษี นะครับส่วนมากก็จะเป็นการลดภาษีแทบทั้งหมด จริงๆเนี่ย รัฐบาลควรจะมองวัฏจักรเศรษฐกิจถูกไหมครับ เราเรียกว่า counter cyclical fiscal policy นะครับหมายความว่าถ้าเศรษฐกิจไม่ดีมีวิกฤต รัฐบาลต้องเร่งใช้จ่ายเลยต้องลดภาษีถูกไหมครับต้อง กระตุ้นเศรษฐกิจแจกเงินครัวเรือนเข้าไปให้เขาใช้จ่าย แต่ว่า ถ้าเศรษฐกิจดีเมื่อไหร่ถูกไหมครับรัฐบาลก็ต้อง พยายามแตะเบรก ไม่เศรษฐกิจร้อนแรงเกินไปนะครับถ้าจะขึ้น VAT ก็ควรจะขึ้นเมื่อเศรษฐกิจดีนะครับปัญหามันก็คือว่าถ้าเรามองทั่วโลกเนี่ยปัญหามันคล้ายๆกัน รัฐบาลที่ขึ้น VAT เนี่ย มักจะแพ้เลือกตั้งในครั้งต่อไปถูกไหมครับดังนั้นไอ้การตัดสินใจพวกนี้มันคือการมองระยะยาว ซึ่งมันก็ขัดกับธรรมชาติของนักการเมืองที่มักจะมองระยะสั้นเป็นหลักทำยังไงให้ตัวเองชนะเลือกตั้งในอีก 2-3 ปีข้างหน้าครับ
จากที่เมื่อช่วงปลายปีอะค่ะที่ท่านรัฐมนตรีพิชัยอะค่ะ
ครับ
เสนอมาว่าเราอาจจะต้องมีการปรับขึ้น VAT ไหมอาจารย์มองว่าอัตรา VAT ปัจจุบันของเราอะค่ะที่ 7%เนี่ยมันสูงหรือต่ำคะถ้าเทียบกับแบบสภาพเศรษฐกิจแล้วก็แบบอาจจะพิจารณาถึงในแง่ของฐานะการคลังของเราแบบว่า 7%เนี่ยมันเหมาะสมไหมคะอาจารย์
ครับ ครับ ผมมองว่าค่อนข้างต่ำครับถ้าเปรียบเทียบกับประเทศที่มีระดับการพัฒนาใกล้เคียงกันนะครับ Upper middle income country เนี่ย VAT เฉลี่ยของเขาอยู่ที่ประมาณ 14-15% นะครับของเราอยู่ที่ประมาณ 7% นะครับแล้วยิ่งเมื่อมาดูว่าจริงๆกฎหมายของเราเนี่ยบอกว่าให้เก็บที่ 10% แต่รัฐบาลเนี่ยลดชั่วคราวทุกปีเป็น 7 มันก็เลยไม่แปลกใจที่ว่าพอมีเสียงเรียกร้องให้ หารายได้มากขึ้นมันก็จะคุยกันเรื่อง VAT นะครับ ก็เป็นสิ่งที่คาดเดาได้ครับผมมองอย่างนี้ว่าการขึ้น VAT เนี่ยผมว่ามันเป็นเรื่องที่พูดขึ้นมาเรื่อยๆนะครับเพียงแต่ว่า ถ้าจะขึ้น VAT จริงๆเนี่ยเงื่อนไขมันควรเป็นยังไงวะตรงนี้เป็นสิ่งที่อาจ จะสำคัญกว่าผมมองว่าอย่างนี้ครับ จากประสบการณ์ของประเทศที่เขาขึ้น VAT กันนะครับผมว่ามี3อย่างที่เราต้องให้ความสำคัญนะครับอันแรกเนี่ยคือต้องวางไทม์ไลน์ของการขึ้นภาษีมูลค่าเพิ่มเนี่ยให้ชัดเจนนะครับแล้วก็ทำอย่างค่อยเป็นค่อยไป ผมยกตัวอย่างอย่างญี่ปุ่นนะครับที่ VAT เมื่อก่อนเนี่ยอยู่ที่ 5% นะครับเขาใช้เวลา 10 ปี ในการ ค่อยๆทยอยขึ้นนะครับจาก 5 เป็น 8 แล้ว 8 เป็น 10 นะครับอันที่2นะครับก็คือการวางมาตรการเยียวยา ผู้มีรายได้น้อยนะครับเราด้วยธรรมชาติของภาษีมูลค่าเพิ่มเนี่ยเป็นภาษีการบริโภคใช่ไหมครับซึ่งมันก็ มีแนวโน้มที่จะเป็นภาษีถดถอยคนรายได้น้อยเนี่ยแบกรับภาระภาษีต่อรายได้เนี่ยสูงกว่าคนรวยซึ่งสามารถเอาเงินไปออมไปลงทุนได้ก็อาจจะไม่ได้บริโภคเป็นสัดส่วนมากเท่าไหร่นะครับ ดังนั้นเนี่ยไอการวางมาตรการการเยียวยาเนี่ยก็เป็นปัจจัยที่สำคัญนะครับแล้วก็อาจจะต้องระมัดระวังว่าเราเลือกที่จะเยียวยาแบบไหนที่มันเหมาะสมกับบริบทเศรษฐกิจบริบท ภาษีมูลค่าเพิ่มของเมืองไทยผมยกตัวอย่างเช่นเราอาจจะเลือกขึ้น VAT เฉพาะสินค้า ที่ไม่จำเป็น ก็เป็นแนวทางหนึ่งนะครับ ญี่ปุ่นเลือกวิธีนั้นนะครับแต่ว่าข้อเสียก็คือว่ามันก็จะทำให้ระบบ VAT เนี่ย ยุ่งยากมากขึ้นจากเดิมที่มี1อัตรากลายเป็น2อัตรานะครับสิ่งที่เป็นจุดแข็งของ VAT ที่ทำให้เราเก็บภาษีได้เยอะๆเนี่ยก็คือว่า VAT มัน simple มันแทบไม่มีการยกเว้นทุกอย่างเก็บหมดถูกไหมครับ ดังนั้น ความสามารถในการหลบเลี่ยงภาษีมันก็จำกัดรัฐก็เก็บได้เป็นกอบเป็นกำมันก็อาจจะถูกลดทอนไป อีกแนวทางหนึ่งที่ทำได้ก็อาจจะเป็นการคืนภาษีให้กับคนรายได้น้อยเราอาจจะขึ้นจาก7เป็น8ใช่ไหมครับแต่ว่า ถ้าเกิดรัฐบาลมี แอปที่รองรับอย่างเช่นเป๋าตังเมื่อก่อนหรือว่าเป็นทางรัฐในปัจจุบันเนี่ยที่สามารถคืนภาษี 1% เนี่ยให้กับคนที่มีรายได้ต่ำกว่าเกณฑ์ที่กำหนดเลยเนี่ยก็เป็นแนวทางหนึ่งที่จะสามารถลดทอนไอ้ความถดถอยตัวนี้ไปได้นะครับตัวที่3เนี่ยคือการ มองภาษีทั้งระบบนะครับไม่ได้มองแค่ VAT เพียงอย่างเดียวนะครับ แนวทางที่เหมาะสมเนี่ยคือการ ทำ master plan ของการขึ้นภาษีนะครับโดยตอบประชาชนให้ได้ว่า ใน master plan ที่เกิดขึ้นตัวนี้นะครับภาระภาษีเนี่ยจะถูกกระจายอย่างเป็นธรรมสำหรับ คนกลุ่มต่างๆอย่างไรนะครับการทำตัวนี้ก็อาจจะทำให้คนบางกลุ่มอย่างเช่นมนุษย์เงินเดือนเนี่ยเขาสบายใจมากขึ้นที่ว่าเมื่อก่อนเนี่ยเขาแบกรับแทบทั้งหมดของ 80% ของภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาอยู่แล้วแต่ต้องแบกรับ VAT ด้วยเนี่ยทำให้เขาสบายใจว่าในอนาคตเนี่ยภาระภาษีมันถูกเกลี่ยกันอย่างเป็นธรรมนะแล้วรัฐบาลเนี่ยไม่ได้ผลักภาระภาษีมาที่กลุ่มใดกลุ่มหนึ่งเพียงอย่างเดียวครับ ผมคิดว่าอาจจะสะท้อนไอเดียที่ว่าอยากจะขึ้นภาษีมูลค่าเพิ่มใช่ไหมครับในขณะเดียวกันก็อาจจะลดภาษีอื่นลงมาเพื่อชดเชยกันนะครับแต่ว่าผมคิดว่าเขาจะต้องมาคุยกันว่าแล้วสมมุติเซเราลดภาษีบุคคลธรรมดาลงมาเนี่ยแล้วระดับไหนที่จะลดลงมาเหมาะสมใช่ไหมครับแล้วก็ฐานภาษีก็คือการลดหย่อนต่างๆเนี่ยควรทำยังไงเช่นเดียวกับภาษีเงินได้นิติบุคคลนะครับการลดภาษีเนี่ยก็ต้องทำควบคู่ไปกับการดูฐานภาษีด้วยนะครับว่าเรามีสิทธิประโยชน์ทางภาษีต่างๆอยู่เช่น BOI เช่น SME นะครับเราจะผนวกมันเข้ามาอย่างไรเมื่อลดอัตราภาษีโดยรวมลงมาแล้วครับ
การที่ปรับ ทั้งตัวภาษีบุคคลธรรมดาแล้วก็ภาษีนิติบุคคลมาที่15เนี่ยอันนี้มันดูเหมือนเป็นการที่แบบอุ้มคนรวยแล้วก็แบบคนจนจะลำบากขึ้นอาจารย์คิดว่าถ้าเป็นแบบนี้ถ้าเป็น 15-15 ค่ะมันจะเป็นลักษณะนี้ไหมคะอาจารย์
ผมมองอย่างนี้ครับว่ามันต้องดู ไส้ในของการเปลี่ยนด้วยนะครับถ้าเรามองที่การขึ้น VAT อย่างเดียวถ้าขึ้นจากคูณ2เลยมากกว่าคูณ2ด้วย7เป็น15ผมมันก็อาจจะฉับพลันค่อนข้างมากนะครับรุนแรงค่อนข้างมาก VAT เนี่ยมันถดถอยอยู่แล้วถูกไหมครับมันก็จะมีผลต่อคนรายได้น้อยมากกว่าคนรายได้สูงนะครับ ในขณะเดียวกันสมมุติถ้าเราลดอัตราภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาลงมาก็ต้องมาดูว่าไอ้การลดตัวเนี้ย มันเป็นการลดอย่างไรเพราะว่าตอนนี้เราเป็นขั้นบันไดถูกไหมครับความเป็นขั้นบันไดยังอยู่ไหม นะครับ รวมไปถึงว่าแล้วลดหย่อนทั้งหลายล่ะควรเป็นอย่างไร นะครับ แนวทางหนึ่งในการดูตัวภาษีในการปรับปรุงภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาเนี่ยก็คือการทบทวน ลดหย่อนต่างๆนะครับเพราะเราก็มีลดหย่อนหลายประเภทมากนะครับทบทวนความสมเหตุสมผลของมันนะครับแล้วก็ ผมมีงานวิจัยที่เคยทำว่าถ้าเกิดเราเอาลดหย่อนที่ไม่จำเป็นทั้งหมดออกนะครับเหลือแค่ลดหย่อนส่วนตัวลดหย่อนพ่อแม่พวกนี้นะครับเราสามารถที่จะปรับลดอัตรามันทั้งระบบลงมาได้นะครับ2 percentage point ทั้งหมดนะครับในขณะเดียวกันเนี่ยรัฐบาลไม่ได้สูญเสียรายได้การทบทวนความสมเหตุสมผลของลดหย่อนต่างๆเนี่ย ควรทำเป็นประจำนะครับข้อเสียอย่างหนึ่งของมาตรการลดหย่อนบ้านเราก็คือว่า หลายๆอย่างเนี่ยมันมีมาเป็น10ปีแล้วนะครับแล้วก็เราแทบไม่ได้ทบทวนว่า ขนาดของการลดหย่อนเนี่ยมันเหมาะสมไหม คนใช้สิทธิ์เป็นใครบ้างแล้วให้ไปแล้วอ่ะมันตอบวัตถุประสงค์ที่เราต้องการหรือเปล่านะครับผมยกตัวอย่างเช่นประกันชีวิตลดหย่อนที่ popular ที่สุดถ้าถามผู้เสียภาษีเนี่ยทุกคนมีประกันชีวิตถูกไหมครับประกันชีวิตเนี่ยลดหย่อนได้100,000นะครับแล้วก็ไม่ต้องเป็นเปอร์เซ็นต์ของอะไรเลยถูกไหมครับซึ่งก็เป็นสาเหตุหนึ่งที่ว่ามันง่ายเราก็เลยเห็นเนี่ยคนใช้ประกันมาลดหย่อนค่อนข้างมากนะครับถามว่ามีประโยชน์ไหมมีประโยชน์แน่นอนแต่ว่าสิ่งที่เราอาจจะทำก็คือดูว่าแล้ว ทำยังไงให้ไอ้ลดหย่อนตัวนี้นะครับมันสัมพันธ์กับตัวอื่นๆที่มีในระบบอย่างเช่น IMF อย่างเช่น Provident Fund นะครับซึ่งตัวนั้นน่ะมันกลับเป็นลดหย่อนที่เป็นเปอร์เซ็นต์แล้วไปโยงกับรายได้ถูกไหมครับแล้วก็ไปเป็นร่มรวมกันทั้งหมดต้องไม่เกินเท่าไหร่เท่ากัน 500,000 อีกนะครับทำยังไงให้ตัวเนี้ยมัน มีความสมเหตุสมผลกันมากขึ้นในต่างประเทศเนี่ยเขามักจะให้เป็นช่วงเวลาที่หมดอายุนะครับอาจจะให้5ปีนะครับแล้วก็ทบทวนความสมเหตุสมผลเรื่อยๆดูว่าคนใช้สิทธิ์เป็นใครใช้สิทธิ์มากน้อยขนาดไหนครับถ้าดูลดหย่อนทั้งหมดในภาษีเงินได้บุคคลธรรมดานะครับถ้าเราดูว่าต้นทุนการคลังเนี่ยมันไปอยู่ที่ใครบ้างนะครับเราจะเห็นว่า 70% ของต้นทุนการคลังของการลดหย่อนเนี่ยไปอยู่กับคนที่เรียกว่าเป็นท็อป 20% ของผู้เสียภาษี นะครับถามว่าทำไมมันถึงกระจุกตัวข้างบนค่อนข้างเยอะนะครับสาเหตุสำคัญเนี่ยก็คือว่ามันเป็นที่การออกแบบ การลดหย่อนของเราเองถูกไหมครับเราเลือกที่จะให้สิทธิประโยชน์ในรูปการลดหย่อนซึ่งแน่นอนว่าคนที่มีรายได้สูง เขาก็จะอยู่บน tax bracket ที่สูงไปด้วยแล้วก็จะได้ประโยชน์จากการลดหย่อนมากขึ้นไปด้วยนะครับ
ถ้าสมมุติอะค่ะ แผนของ 15-15-15 ค่ะอาจารย์ สมมุติถ้ามันออกมาจริงอะค่ะอาจารย์ มันจะ สร้างความเหลื่อมล้ำเพิ่มขึ้นไหมคะอาจารย์
เวลาที่ดูเรื่องภาษีเนี่ยมันต้องตอบหลายโจทย์ถูกไหมครับอันที่1คือตอบเรื่องความเพียงพอของรายได้ถูกไหมครับรัฐบาลเก็บภาษีก็เพราะต้องการหาเงินนี่แหละนะครับอันที่2เนี่ยต้องดูเรื่องว่าแล้วมันส่งเสริมการเติบโตไหมมันยกระดับการแข่งขันของประเทศได้หรือเปล่าถูกไหมครับ อันที่3ก็คือแล้วมันช่วยความเหลื่อมล้ำไหมมันช่วยกระจายรายได้อย่างเป็นธรรมมากขึ้นหรือเปล่านะครับคำถามเมื่อกี้โยงกับประเด็นที่3นะครับว่าทำยังไงให้ระบบภาษีเนี่ยมันช่วยส่งเสริม การกระจายรายได้อย่างเป็นธรรมมากขึ้นนะครับผมมองว่า VAT เนี่ยด้วยตัวเองมันเป็นภาษีถดถอยนะครับถ้าจะลดทอนความถดถอยของมันตัวนี้ก็ต้องมีมาตรการที่เยียวยาผู้มีรายได้น้อยนะครับ แนวทางไหนทำได้บ้าง วิธีที่ง่ายสุดก็อาจจะเป็นการคืนเงินที่เก็บได้แต่ละเปอร์เซ็นต์เนี่ยถ้าเขาใช้จ่ายผ่านแอปของรัฐเนี่ยคืนเงินผ่านไปทางนั้น นะครับภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา ถ้าลด ลงมาจาก 35 เป็น 15 เนี่ยผมคิดว่าก็จะมีผลกระทบต่อเรื่องความเหลื่อมล้ำมากพอสมควรนะครับถ้าเรามองทั้งระบบภาษีเนี่ยผมคิดว่าระบบภาษีที่ตอบโจทย์เรื่องความเหลื่อมล้ำของรัฐเนี่ยมีตัวเดียว คือภาษีเงินได้บุคคลธรรมดานี่แหละนะครับภาษีมรดกเราอาจจะ ไม่สามารถนับได้เพราะว่ามันสร้างรายได้ได้แค่หลักร้อยล้านต่อปี นะครับภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้าง ก็ไม่ได้มีฟังก์ชันที่ตอบเรื่องความเหลื่อมล้ำมากขนาดนั้นนะครับดังนั้นถ้าจะลดลงมานะครับก็ต้องมามองว่าแล้วเราจัดการกับฐานทรัพย์สินยังไงเราจะเก็บภาษีกับ capital income หรือรายได้จากทุนอย่างไรก็เป็นคำถามต่อนะครับ
ถ้าประเทศที่เขามีความเหลื่อมล้ำน้อยกว่าเราอะค่ะหรือเขาประสบความสำเร็จในการลดความเหลื่อมล้ำเนี่ย
ครับ ครับ
ในนโยบายภาษีของเขาอะค่ะถือว่าเป็นพระเอกในการลดความเหลื่อมล้ำบ้างไหมคะเพราะอย่างที่อาจารย์บอกของเรามีแค่เหมือนพระเอกแค่ตัวเดียวก็คือตัว
ครับ
personal income tax
ครับ มองอย่างนี้ครับว่านโยบายมันต้องใช้ควบคู่กันหลายอันถูกไหมครับภาษีเป็นส่วนหนึ่งนอกจากภาษีต้องทำอะไรบ้างผมคิดว่าสำคัญที่สุดคือเรื่องการศึกษาถูกไหมครับก็ต้องเอาเงินที่เก็บได้จากภาษีเนี่ยเอามาใช้ทำให้การศึกษามันเท่าเทียมมากขึ้นถูกไหมครับคุณภาพการศึกษาของ คนรายได้น้อยกับคนรายได้สูงมันไม่ควรจะห่างกันมากถ้าเราอยากเห็นสังคมที่เป็นธรรมรวมไปถึงความสามารถในการเข้าถึงระบบ สาธารณสุขต่างๆนะครับถ้ามองเรื่องภาษีผมคิดว่าภาษีก็เป็นส่วนสำคัญถ้าเรามองอย่างประเทศที่เข้มแข็งเรื่องความเหลื่อมล้ำอย่างประเทศในยุโรปพวกนี้ เขาก็จะมีเรื่องของภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาที่มีความ progressive ค่อนข้างสูงถูกไหมครับ top rate อาจจะ ถึง 50% นะครับรวมไปถึงว่า มีภาษีฐานอื่นที่ไม่ใช่ฐานเงินได้อย่างเดียว ภาษีฐานทรัพย์สินเรื่องของ property tax เรื่องของ ภาษีความมั่งคั่งต่างๆนะครับ รวมไปถึงว่าเวลามองเรื่องของเงินได้เนี่ย ไม่ได้ต้องการเก็บไม่ได้มุ่งเก็บเพียงแค่ labor income อย่างเดียว แต่ว่าดึงพวก capital income อย่างเช่น capital gains income ต่างๆเนี่ยเข้ามาอย่างเป็นธรรมมากขึ้นครับ ถ้ามองว่ารัฐควรทำอาจจะแบ่งเป็นระยะสั้น ระยะกลางระยะยาวนะครับ ระยะสั้นเนี่ยผมมองว่าการกระตุ้นเศรษฐกิจเนี่ยก็ควรจะต้องทำให้มัน ลงไปถึงชั้นที่เรียกว่ารากหญ้าจริงๆนะครับทำยังไงให้มันเราใช้จ่ายเงินไปแล้วเนี่ยทำให้ลงไปถึงรากหญ้าแล้วก็ทำให้เศรษฐกิจเนี่ยมันโตต่อเนื่องด้วย ไม่ใช่กระจุกแค่เดือนเดียวที่ได้เงิน นะครับเราอยากจะเห็นการ ทำสติมูลัสแบบนี้แล้วทำให้ภาคเอกชนเนี่ยเขามั่นใจว่าเศรษฐกิจจะดีขึ้น มั่นใจความมั่นใจในที่นี้ก็จะส่งต่อไปว่าเขากล้าจ้างพนักงานมากขึ้น เขากล้าลงทุนเปิดหน้าร้านมากขึ้นนะครับทำยังไงให้มันเห็นพวกนี้ซึ่งมันก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าไอ้เงินเนี่ยมันก็ต้องมีเงื่อนไขว่าให้ไปแล้วคุณต้องใช้จ่ายกับสิ่งที่มันเป็น local content ค่อนข้างเยอะ ไม่ใช่ไปลงกับ import ทั้งหมดนะครับรวมไปถึงว่าใช้จ่ายแล้วทำยังไงให้คนค่อยๆใช้ ไม่ใช่ใช้จ่ายทีเดียวหายไปเลยนะครับอันนี้ผมว่าเป็นโจทย์ที่ควรจะมากับเงื่อนไขการใช้เงิน ระยะกลางทำอะไรได้บ้าง ผมมองว่า โจทย์สำคัญตอนนี้นะครับคือเรื่องของการจัดเก็บรายได้ของรัฐบาล นะครับถ้าเรามอง indicator ที่น่ากังวลอย่างเช่น ภาระดอกเบี้ยต่อรายได้สุทธินะครับซึ่งมันเป็นตัวเลขที่สถาบันจัดอันดับความน่าเชื่อถือเขามองกันนะครับของเราเนี่ยอยู่ที่แค่ประมาณอยู่ที่ประมาณ 8-9% นะครับแต่ว่าเราจะทะลุ 10%ปีหน้านะครับแล้วก็จะพุ่งขึ้นไปอยู่ที่ประมาณ 14%ในอีก 2-3 ปีนะครับไอการที่มันเกิน 10%เนี่ยเราก็ถือว่ามันเกิน threshold ของประเทศที่เป็น investment grade นะครับแปลว่ารัฐบาลก็จะมีความกดดันค่อนข้างมาก ในการที่จะต้องรักษาอันดับความน่าเชื่อถือของเรานะครับเราต้องมีจุดแข็งอย่างอื่น มาชดเชยไอ้จุดอ่อนทางด้านสถานะการคลังตัวนี้แหละ นะครับดังนั้นผมคิดว่าปีนี้เราก็น่าจะเห็นความพยายามของรัฐบาลที่จะ พยายามขยายรายได้ของตัวเองมากขึ้นนะครับ จะมองเรื่อง VAT หรือว่าจะมองเรื่องของภาษีเงินได้ก็ จะเห็นความพยายามมากขึ้นตัวนี้อันนี้ระยะกลางนะครับระยะยาวผมคิดว่าเราคงไม่สามารถที่จะยกระดับความสามารถในการแข่งขันของเราได้ ถ้าเราไม่ปฏิรูป โครงสร้างบุคลากรภาครัฐของเรานะครับณวันนี้ รายจ่ายบุคลากรภาครัฐเนี่ย รายจ่ายสวัสดิการของบุคลากรภาครัฐเนี่ยคิดเป็นประมาณ 16% ของงบประมาณทั้งหมดนะครับสิ่งที่น่าเป็นห่วงก็คือว่า มันโตขึ้นเฉลี่ย 7% ต่อปีในช่วง 7-8 ปีที่ผ่านมานะครับณวันนี้รายจ่ายที่ลดทอนได้ยากสวัสดิการทั้งของรัฐทั้งของประชาชนเงินเดือนภาระหนี้นะครับคิดเป็นประมาณ 70% ของรายจ่ายทั้งหมด นะครับแปลว่าในแต่ละปีเนี่ย รัฐบาลแทบไม่มีรูมในการเอาไปคิดเรื่องของการยกระดับความสามารถในการแข่งขันละเพราะว่าช้างใหญ่เนี่ยมันต้องเอาไปใช้กับเรื่องที่มันแบบทำอะไรไม่ได้พวกนี้นะครับดังนั้นในอนาคตเนี่ยเราก็ต้องมาคิดมากขึ้นว่าแล้ว เราจะจัดการกับโครงสร้างบุคลากรภาครัฐอย่างไรดีการรับข้าราชการเข้าใหม่ ควรปรับเงื่อนไขอย่างไรเพื่อให้ภาครัฐเนี่ยลีนขึ้นในอนาคตซึ่งเรื่องพวกนี้มันไม่ได้เห็นผลในทันทีถูกไหมครับถ้าเราปรับวันนี้กว่าจะเห็นผลก็อีก10ปี20ปีข้างหน้าแต่ว่ามันต้องเริ่มทำเลยครับแล้วก็เป็นเรื่องระยะยาวของประเทศครับ
อาจารย์มีอะไรอยากจะทิ้งท้ายไหมคะก่อนจบ
ผมมองอย่างนี้ครับว่าเวลาเรามองเรื่องนี้นะครับเรามองเรื่องภาษีอย่างเดียวไม่ได้ถูกไหมครับเพราะว่าหลายๆอย่างเนี่ยมันโยงกับเรื่องของการใช้จ่ายภาครัฐด้วยถูกไหมครับเราอยากปฏิรูปภาษีให้รัฐมีรายได้มากขึ้นแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยคนที่จ่ายเนี่ยเขาก็ อยากที่จะจ่ายไปแล้วรู้สึกว่ามันคุ้มค่าเหมือนกันดังนั้นถ้าจะทำแล้วให้มันประสบความสำเร็จเนี่ยรัฐบาลก็ต้องทำให้คนมั่นใจด้วยว่าใช้จ่ายเงินไปแล้วรัฐบาลใช้จ่ายเงินอย่างคุ้มค่านะ คนก็จะจ่ายเงินอย่างสบายใจมากขึ้น เต็มใจที่จะเป็นส่วนหนึ่งของระบบภาษีมากขึ้นครับ
โลกเปลี่ยนเร็ว เทคโนโลยีไม่เคยหยุดรอ และ Gen Alpha มากกว่า 2,000 ล้านคนทั่วโลกกำลังจะโตไปกับโลกอนาคต โลกที่เราอาจไม่เคยรู้จักมาก่อน The Standard และซุปเปอร์จิ๋วชวนมาเตรียมพร้อมสู่โลกแห่งอนาคตในงาน Alpha Skill Summit 2025 งานสำหรับพ่อแม่ผู้ปกครอง และผู้ขับเคลื่อนการศึกษา ที่มุ่งสร้างอนาคตที่ดีขึ้นให้กับ Gen Alpha ผ่าน 3 วันเต็ม ครบทุกเรื่องที่ต้องรู้ 7-9 มีนาคม 2025 ที่ไอคอนสยาม